มีความคืดทอดมันมีตาอายผู้เดีเอาอายวมิติของเสียงมาเต็มยิ่งร้องยิ่งเพราะรับลงเลยค่ะได้ขวัญใจของยูเซอร์ปีแน่นอนค่ะแล้วจะบวกจะลบก,ก็ตามใจคนเศรจะได้ท้อ แบบการแสดงได้ดีนะคะมีความสนุกสนานความสดใสมีหลายๆแง่หลายๆมุมวันนี้เป็นวันแรกที่ผมฟังเพลงนี้แล้วผมรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่โคตรเพาะเลยจริงๆไม่สามารถหาคำตีได้ผมเข้าไปอยู่ในผวังของเขาเลยในอารมณ์เพลงที่เขาได้ถ่ายทอดออกมาคือแบบทำได้ดีมากจริงๆเราก็พร้อมแล้วที่จะได้พบกับผู้ชนะเลิศของเรานะคะได้แก่ไมเล่ beagle